ใช่ใช่ กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Jum_InDy อีกแล้ววันนี้ ได้มาทำการเดินสำรวจโรงพยาบาลนะครับไม่รู้จะไปไหนไปไหนไม่ได้นี่นะครับตึกเจ้าพระยาด้านหลังเป็นน้ำพุสวยๆงามๆบอกเลยว่าทำเสร็จแล้ว แหมเสียดายช่วงโควิด คนจะมาชมก็น่าจะชมลำบากเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ยต้องเดินเร็วหน่อยพี่ผมเดินไวเกินตามไม่ทัน <laughs> นะ โอ้ตึกโคตรสวยอะทำใหม่แล้วอะบูรณะใหม่แล้วครับเนี่ย โหรถ เราจะถึงจุดที่ สักการะบูชาของ เจ้าพระยาแล้วนะครับอภัยภูเบศร ขอซูมหน่อยนะครับมองไม่เห็น เดี๋ยวรถมาชน <laughs> รถมาอีกแล้ว นี่ครับผม สวยงามสวยงาม โอ้ โอเคครับโอ้กล้องจะสั่นหน่อยนะ มือสั่นหน่อยเลย <laughs> โอเคครับผมสวยสวย ด้านหน้าด้านหลัง อะไรแวบๆเขียวๆผ่านไป ร้านก็ดีจริงไง เดี๋ยวขอกลับสู่โหมดเดิมก่อนปุ๊บลูดก่อนเลย ออกไปไหนมาไหนก็กรุณาใส่แมสกันด้วยนะครับผม ชั้นสองชั้นเลยได้ยิ่งดี ช่วงนี้ ทำอะไรไม่ค่อยสะดวก <laughs> นะครับ มองไกลๆก็สวย โอ้มืดอะมืดตึ๊บเลยแสงพระอาทิตย์ลงพอดี รถชนผมไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็ ไปต่อ รอด้วยวิ่งก่อน <laughs> นี่หน้าตึกโรงพยาบาลเจ้าพระยาโอ้โห ใหญ่เป้งใหญ่เป้ง ใครเนี่ย ขอบคุณโอ้ไม่ใช่ เดินต่อไปตึกใหญ่ตึกใหญ่ โอ้ เอ้ยผมเห็นอเมซอนใช่ไหม น่ะอเมซอนยิง ซ่อนอยู่ข้างในหาไม่เจอ <laughs> นึกถึงสมัยเล่นเกมโปเกมอนโกเลย ใครเนี่ยเดินอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย <laughs> เจอแล้วครับอเมซอนโหสวยจัด นี่ครับ สปาอภัยภูเบศร เดินต่อไปเดินต่อไป โอ้เดินก็เหนื่อยแล้วเนี่ย ร้านอาหารเพื่อสุขภาพ ถ้าใครเคยดูช่อง คุณหม่อมนะครับผมเขาจะมา รับประทานที่นี่นะครับเขาเคยมาอยู่ช่วงที่กัญชากำลังบูมๆนะครับผม อาหารผสมกัญชาเนาะ นี่สวยงามมาก แต่ตอนนี้ต้อง ช่วงปิดเวลาทำการไปแล้วนะครับแม่ โอเค นี่ครับตึกฉุกเฉินตึกเริ่มเลย จะหลุดโลกกับเรา จะครบแล้ว น่าจะครบรอบโรงพยาบาลแล้วครับเนี่ยอีกนิดนึง รอด้วยรอด้วยรอด้วย โอ้รังต่อรังผึ้ง นึกว่าอะไร ผมจะถ่ายยังไงให้มือมันนิ่งๆได้เนี่ยแหมถ้ามีโกโปรหน่อยจะดีมากเลย <laughs> ถ้าเป็นโกโปรมันจะนิ่งไปเลยนะ แม่เสียดายไม่มีตังค์ ที่จอดรถโอ้โห ถ่ายเพื่ออะไรเนี่ยที่จอดรถ <laughs> ตอนนี้มาถึงข้างหลังแล้ว อาคาร อะไรอ่ะชินวันธนานนท์เหรอ อ่านถูกไหมเนี่ย โอ้ ถึงนี่ข้างหลังครับมันจะมีนี่ครับอาคารคลอด ด้านหลัง บอกแล้วไม่มีอะไรทำก็มาเดินถ่ายเล่นไปงั้นแหละ <laughs> เพิ่งเลิกงานมา ที่จริงไม่ใช่ครับบนไว้ <laughs> มาเดินรอบ ถ้าได้เงินตามเป้าจะ มาเดิน รอบกี่รอบนะ10 รอบ <laughs> รอบโรงพยาบาลไอ้ตายเถอะ นี่เพิ่งจะรอบที่2หอบแฮก โอเคครับก็เดี๋ยวพอ ครบ10 รอบแล้วเดี๋ยวมันถ่ายอีกรอบนะครับผมเจอกันตอนนั้น จะมาเห็นสภาพเราตอนยิ้มแบบนี้ได้ไหม ไหนขอดูหน้าหน่อยตอนนี้ ยังยิ้มอยู่ เอ๊ะเอ๊ะยังยิ้มอยู่ แต่ตอนนี้ <laughs> ไปโอเคครับเจอกัน ตอนจบครบรอบแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินครบ รอบที่8นะครับโอ้โหมืดเลย ไม่ไหว เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้เดินนาน โอ้เหนื่อยเหนื่อยจริง ขนาดไม่ได้วิ่งนะเนี่ยถ้าวิ่งไม่รู้จะขนาดไหนนะไม่ได้ออกกำลังกายนานครับโอ้โหแค่มาเดินนะเนี่ย พี่ผมอยู่ ข้างหลัง ท้อหมดแรงกันหมดแล้วยังเดินกันอยู่นะ ตั้งแต่ เดินตั้งแต่6:30เนาะ โอ้ตอนเนี้ยเหงื่อชุ่มหัวเลย ตอน โอ้ยเหนื่อย ใช้เดินเร็วนะครับเนี่ยขนาดเดินเร็วแล้วยังนี่ก็ทุ่มกว่าครับทุ่ม 15แล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวพอครบแล้วก็มาเจอกันใหม่ครับผม โอ้ เดี๋ยวเราให้ชม บรรยากาศยามมืดหน่อยนะครับไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับ เป็นเวลา 1 ทุ่ม 15 นาที ช่าง มืดสงัด มืดตึบ มองตรงไหนก็มืด <laughs> ไปดูภาพด้านหลังหน่อยครับอยู่ไกลๆหยุดแป๊บหนึ่ง <laughs> เขาวิ่งแล้ว วิ่งแบบหมดแรง <laughs> อีกหน่อยนึงละ วิ่งหน่อย <laughs> โอ้ บองตรง โคตรหอบเลย <laughs> มันมืด มืดแล้วจะไม่รู้จะมืดยังไง โอ้ อะ รูดเดียวเลยอ่ะ โอ้ <laughs> วิ่งไม่ทัน โอเค ยังดูนะครับบรรยากาศยามมืดโอ้โหวิ่งมาด้วย โอ้มือสั่นเลยนะครับ <laughs> วิ่ง เอามา บอกเลยว่าหมดแรง ว่า โอ้ยเหนื่อยจริง กำลังขาไม่เพียงพอกำลังใจยังมาไม่เต็ม แต่เราก็จะวิ่งต่อไปใช่ไหมพี่ต๋อง เมื่อกี้เดินพักมาแป๊บนึงโอ้หน้ามืดเลยมืดตึ๊บเลย เออตรงนี้มืดจังเลยไม่มีแสงเลย เปิดแฟลชหน่อย โอ้ยมือกดไม่ได้เลยวิ่งอยู่ อ้าว ไป เปิดแฟลชแล้วเหนื่อยแล้วอ่ะ หมดแรงจริง อันนี้ มันมืดจริงนะดูบรรยากาศด้านหลังครับผม ในโรงพยาบาลมันก็เปี่ยวกันนะ ตาเอ๋มีรถกำลังมา ข้ามถนนกันครับ หอบไม่ไหวครับพักก่อนเดินยืดก่อน นี่ วันนี้เรา อยู่โรงไฟฟ้านะครับเนี่ยในโรงพยาบาล <laughs> นี่ข้างหน้ามีศูนย์อาหาร แต่ร้านค้าก็เหลือไม่กี่ร้านแล้วครับเขาปิดหมดแล้วมืดแล้ว นี่ครับมีป้ายด้วย โรงพยาบาลมีทางออก แสนแต้นตรงนี้อย่าดูเลย น่ากลัว ฮะ หมดแรง ไม่ทำเลยครับ โอ้ แค่นี้ก็เหนื่อยหอบ เมื่อกี้ที่ให้ดูที่ไม่อยากให้ดูไม่ใช่อะไรนะครับห้องศพครับ <laughs> โอเคนะ ตรงนี้ก็มืดอยู่เหมือนเดิมครับเราจะเห็น วิวด้านหลังตึกเจ้าพระยานะครับผม ก็ ไฟเขียวๆหน่อยนะตรงนี้ ก็ เป็นวิวยามค่ำคืนครับหนึ่งรอบเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับพอครบรอบแล้วเดี๋ยว รอบสุดท้ายเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับผมมา ต่อ อันนี้ขอ เดินวอร์มขาไม่ไหว เดี๋ยว ปิดกล้องไปวิ่งต่อนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพก่อนนะนี่ ตึกเจ้าพระยายามค่ำคืน ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้รถมา เนี่ยมีน้ำพุด้วยครับ มันมืดมันมืด ข้ามถนนนะ รถมา โอเค เดี๋ยวให้ดูภาพมุมสูงนะครับผม แหมถ้ามีโดรนหน่อยนะ <laughs> ให้มันบินหน่อย เดี๋ยวมาจบที่ตรงนี้เอานะครับเดี๋ยวเข้าพาไปดูข้างใน เดี๋ยวรอบสุดท้ายจะเข้าไปข้างในนะครับ ไปดูตึก มุมสูง สวยๆครับบอกเลยตึกเจ้าพระยา เป็น มรดกโลกด้วยนะ หอบแหกเลยตอนนี้ โอเค เนี่ยเผื่อใครมาดูไม่ได้นะครับนี่ผมถ่ายไว้ให้โอเคนะครับผมสวยๆมันเจ้าพระยาอยู่ตรงนี้นะครับ ขอ ไหว้ก่อนนะครับผม ขอให้ทุกคน ดวงดีมีเฮงทุกคนนะครับ <laughs> เรามาดูภาพ ยามมืด ตอนแรกดูเป็นภาพ ตอนโพเพไปแล้วนะครับนี่ครับตึกเจ้าพระยายามค่ำคืน จะเป็นอย่างนี้นะ มองไม่ชัด <laughs> ต้องถอยอีกหน่อย เดี๋ยวขอเดินกัน หลบทางกันนะครับโอเคเห็นหน้าผมมองไม่รู้ ดูกันครับ ขอถ่ายหน่อย นี่ครับผมตึกเจ้าพระยายามค่ำคืน ไป แล้วผมขอปิดกล้องก่อนนะครับไปวิ่ง นี่ครับจุดสตาร์ทที่เดิม อีก2รอบสุดท้ายมาเจอกันครับ คือพี่ผมไปนู่นแล้วเขาเตรียมวิ่งแล้วไปครับ เจอกัน โอ้ในที่สุด เราก็มาถึง รอบสุดท้ายครับหมดแล้วครับนี่โอ้ดู จุดสิ้นสุด <laughs> ในการแก้บน <laughs> ไปเข้าไปข้างในกัน หน่อยชม บรรยากาศสวยๆงามๆหมดแล้ว เหนื่อยจัง โอ้ แหม ได้ดูตึกใกล้ๆใกล้ชิดป่าจะพามาดู น้ำพุ โอ้น้ำพุด้านใน เขาเพิ่งทำเสร็จนะเนี่ยที่เนี่ยทำบูรณะใหม่ทั้งหมดเลยทั้งตึกทั้งอะไรทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็ดู ก้าวดีๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก้าวไม่ดีมีตกล่องแน่ ล่องลึกด้วย นี่น้ำพุ น้ำพุกลางใจกลาง อภัยภูเบศร สวยงาม แบตจะหมดบ้าคลิป ไป ขอลาคลิปนี้แค่นี้ครับบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วครับเหนื่อยมากเลย เมื่อกี้ติดหน้าผมบ้างว่าไม่รู้ ไปปิดคลิปได้